สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การดูดวงความรักประจำเดือนมีนาคมสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ โดยไพ่นะภาพรวมความรักทั้ง 10 ใบแพรวเปิดเอาไว้ให้แล้วนะคะ การอ่านนะเป็นการอ่านไพ่แบบ general reading นะจ๊ะ ก็สามารถฟังได้ทุกคนเลย ทุกคนที่มีความรักนะสามารถแทนตัวเองเข้าไปได้เลย เรื่องราวอาจจะสลับกันระหว่างเราแล้วก็คนรักนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ภาพรวมกันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปดู status ต่างๆนะ ทั้งคนโสดคนมีคู่แล้วก็คนคุยนะจ๊ะ ภาพรวมบอกเลยว่าน่าอิจฉามากๆสำหรับชาวราศีพิจิกในเดือนนี้แพรวมองว่า แรงกายแรงใจความฝันความหวังที่เราเฝ้ารอมานาน เดือนนี้เราคงจะได้สละโสดมีความรักจริงๆสักทีแล้วล่ะ เพราะว่าอะไรจะใบแรกนะขึ้นมาด้วย Strength นะแพรว่าเราน่าจะทุบเขาวัวนะลากเข้าถ้ำได้เป็นที่เรียบร้อยนะจ๊ะ7ไม้นะแรงกายแรงใจที่ทุ่มเทลงไปนะคะ แพรว่ามันกำลังจะสำเร็จแล้ว ตามมาดูว่ายังไงล่ะ1เหรียญไง1เหรียญนะ แล้วก็7เหรียญนะจ๊ะ7เหรียญ ราชินีถือดาบ The Chariot นะ The Chariot The Wheel of Fortune The World 10ถ้วย และใบสุดท้าย1ถ้วย บอกแล้วว่ามันดีมาก ความรักคือดีๆไม่ไหวสำหรับเดือนนี้นะ ใครนะที่โสดแปลว่ามีเกณฑ์มีแฟนเอาทำนายล่วงหน้าได้เลยนะ เดี๋ยวขอดูไพ่รายละเอียดอีกทีนะคะ ใครโสดอยู่นะ มีแนวมีแฟนได้ ใครนะที่มีแฟนนะ มีแนวจะได้แต่งงานนะ คือ เป็นแบบเป็นเดือนที่ชาวพิจิกอะจะได้ยิ้มมากๆกับความรักจริงๆอะ ถ้าใครโสดๆนะมีคนแบบถือดอกไม้มาให้เลยอะนะ ไหนลองดูซิถ้าภาพรวมดีขนาดนี้ไร status จะดีขนาดไหนนะคะ ดีเวลามันเจอไพ่ดีก็ไม่รู้จะแบบพูดอะไรให้ยืดยาวอะเนาะ เพราะว่าไพ่มันดีมากจริงๆอะ มาขอดูสถานะคนมีแฟนนะ ชาวราศีพิจิก แพรวนะคะ จะเปิดไพ่นะสองฝั่งนะ ฝั่งเขา3ใบ ฝั่งเรา3ใบ เผื่อดู energy ก่อนนะจ๊ะ มาจ้ะฝั่งเราใบแรกคือ The Empress นะสวยสวยเลิศเลิศแล้วยังอะ The Lover ขนลุกแม่ขนลุกไม่ไหว The Hermit แล้วยังไงหนึ่งถ้วยทางฝั่งเขาก็มาแล้วนะจ๊ะ แล้วก็ Strength ก็มา อ่ะ สุดท้ายจบที่7ไม้ ไพ่ใบเดิมทางที่สับแล้วบอกตามตรงว่า คนมีแฟนนั้นก็ อยู่ในช่วงของการจะไปต่อไปในทิศทางที่มั่นคงชัดเจนเนี่ยเห็นไหม The Lover ขึ้นมันคือการผูกพันธนาการกันด้วยแบบความรักที่แบบชัดเจนไปกว่านี้เธอเป็นของฉันฉันเป็นของเธอแล้วฉันก็คืออยู่สวยๆคือความรักครั้งนี้นะคะสำหรับชาวราศีพิจิกที่มีแฟนนะแพรมองว่า เราเจอคนที่ทำให้เราเป็นตัวเองโดยที่ไม่ต้องแบบเป็นคนอื่นอะ คือแค่เป็นตัวเองจะโกะจะกังจะตลกจะอ้วนจะผอมจะขาวจะสูงอะไรเงี้ยฉันก็คือสวยในแบบที่เขาเห็นเลยคือฉันไม่ต้องกังวลว่าฉันเดินออกไปเขาจะไปเห็นคนที่ดีกว่าฉันสวยกว่าฉันไหมเพราะว่าไม่จ้ะ เขารักฉันเพราะฉันเป็นฉัน นี่คือความรักครั้งนี้นะสำหรับ status คนมีแฟนของชาวราศีพิจิกนะงั้นเดี๋ยวขอดูว่าแล้วเดือนนี้มันยังไงอะดีขนาดนี้อะ8ไม้เห็นไหมความสัมพันธ์มันพร้อมจะพัฒนาไปแบบอย่างมากๆอะ แล้วมาได้8ดาบอ้าวยังไงล่ะ จบที่เท่าไหร่ ราชาถือไม้ไม่ว่าจะมีปัญหาคาราคาซังอะไรในจิตใจนะจ๊ะฉันพร้อมที่จะอธิบายให้เธอฟังนะเพื่อสร้างความชัดเจนให้กับเธอ อิจฉา ก็แบบดีใจด้วยสำหรับคนมีแฟนชาวราศีพิจิกนะคะเดือนนี้ถือว่าดีมากๆจริงๆนะเก็บความรู้สึกดีๆนี้เอาไว้นะเป็นกำลังใจ แล้วถ้าความสัมพันธ์นะก็มีเกณฑ์แนวโน้มที่มันจะ ชัดเจนกว่านี้ได้นะถ้าดีลอยู่กับชาวราศีสิงห์ก็ดีชาวราศีกันก็ดีแล้วก็ The Lover The Lover คือชาวราศีเมถุนนะอ่ะให้ไว้3ราศีถ้าเรามีแฟนเป็นชาวราศีเหล่านี้นะคะเมถุนกันแล้วก็สิงห์คุณมีโอกาสที่จะได้สละโสดในเดือนนี้นะสำหรับชาวราศีพิจิกนะจ๊ะคนมีแฟนไหนมาดู status พิจิกคนคุยหน่อยสิ status พิจิกคนคุยเป็นยังไงมา ขอ เราก่อน อัศวินถือไม้นะ Energy เราใบแรก8เหรียญ มุ่งงานมุ่งการเนาะ7เหรียญแปลว่าตอนนี้เรากำลังเฮงเรื่องงานอะ เลยไม่ได้โฟกัสคนคุยเลยปะเนี่ยไหนขอดูเขาหน่อยค่ะ เขาคือราชินีดาบ2เหรียญและ1เหรียญ ถึงแม้ว่าตอนนี้นะคะชาวราศีพิจิกเองจะโฟกัสแต่เรื่องงานนะแต่คนคุยก็ยังรักฉันอยู่ยังรักอยู่นะเขายังมีความรักให้เราอยู่ยังอยากจะไปต่อหรือแพลมองว่าคนที่เราคุยตอนนี้อาจจะชอบคนบ้างานก็เป็นไปได้นะ คือเธอไปยุ่งกับงานดีแหละเดี๋ยวฉันแอบมองเธอเองฉัน follow เธอเองฉันตามเธอเองเธอไม่ต้องมาสนใจฉัน ฉัน happy แล้วยังไงล่ะเดือนนี้นอกจากเราโฟกัสเรื่องงานแล้วเขาก็รู้สึกดีกับเราแล้วแล้วถ้ามันจะจริงจังไปกว่านี้ได้ไหมมันจะชัดเจนไหมล่ะเดือนนี้ อัศวินถือเหรียญ เปเก่งจ่ายเก่ง The Magician โอ้ยลุ้นมันยุ้มใบสุดท้าย The Star แปลว่าเดือนนี้คนคุยมีลุ้นนะจ๊ะเขาอาจจะพ่ายแพ้แบบคนบ้างานอะ ทำไมหรอ เดือนนี้คนคุยนะคะสำหรับชาวราศีพิจิกนะแพรมองว่าใครนะคะที่อยากจะได้ความชัดเจนในความสัมพันธ์เดือนนี้มีโอกาสค่อนข้างสูงนะที่ เราจะได้รับความชัดเจนนั้นถามว่าแล้วใครที่จะให้ความชัดเจนนี้ไม่ว่านะคะเราคุยกับชาวราศีธาตุดินอยู่นะมังกรพฤษภแล้วก็กันนะคะค่อนข้างเลยที่เขาจะให้ความชัดเจนกับเราแล้วนะหรือว่าจะเป็นชาวราศีธาตุลมนะเมถุนตุลแล้วก็กุมนะคะก็มีโอกาสเหมือนกันที่จะได้รับความชัดเจนในความสัมพันธ์ครั้งนี้ ยังไงก็เป็นกำลังใจแล้วก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้านะคะสำหรับชาวราศีพิจิกคนคุยที่อาจจะได้รับความชัดเจนแล้วล่ะเพราะเขาชอบคนบ้างานแหละ ไหนมาดูคนโสดสิว่าเป็นยังไงบ้าง ขอ6ใบให้คนโสดค่ะชาวราศีพิจิกมา อิจฉา อ่ะขนาดโสดก็ยัง2ถ้วยเด้อ ก็ยังอ่ะ The Devil เด้อ มันจะฮอตอะไรปานนั้นล่ะแม่2ไม้เด้อโสดจริงปะเนี่ย6ไม้เด้อ ไพ่คนโสดเหรอบาปบุญ10ถ้วย ดีไหมวะ10ไม้ ยังไง มันฮอตมันสวยมันรวยมันเลิศเหรอ มันไม่ใช่ไพ่คนโสดเลยอ่ะมันคือไพ่แบบ ความรักดีเวอร์เวอร์ อะสำหรับคนโสดนะคะชาวราศีพิจิกในเดือนนี้บอกเลยว่า ไม่โสดแหละไม่โสดหรอกไม่โสดแล้วจ้ะจะดูฮอตอ่ะถ้าเราอยากมีแฟนเดือนนี้บอกเลยว่ามีแฟนได้มีความรักที่ทั้งดุเดือดจริงใจเร่าร้อนมาพร้อมความมั่นคง ทุกอย่างแซงแบบสมมุติต้นเดือนโสดปลายเดือนมีแฟนอย่างนี้เลย อย่างนั้นเลยมาแบบจู่โจมจู่โจมไม่ไหวแล้วถามว่าราศีไหนล่ะที่ดูว่าถ้าเขาเข้ามาจีบแล้วมันจะได้คือชาวราศีมังกรถ้าพิจิกเจอมังกรรอบนี้บอกเลยว่า happy together อะ มาแบบจุกๆนะหรือจะเป็นชาวราศีธาตุดินก็เป็นไปได้นะคะมังกรพฤษภแล้วก็กันราศีธาตุลมก็เป็นไปได้นะเมถุนตุลแล้วก็กุมโอ้โหเกือบทุกราศีเพราะบอกแล้วไง มันมาแล้วว่าต้นเดือนโสดปลายเดือนมีแฟนทำยังไงก็คนมันจะไม่โสดอะเนาะ แล้วก็เป็นความรักที่ ดีอะ ปุ๊บปั๊บรับโชคปุ๊บปั๊บคือ คือดีไม่รู้จะพูดยังไงละเนี่ยดี 28 รอบที่พูดออกไป ก็ happy นะคะ โอ้โห คนราศีพิจิกบอกเลย happy ตั้งแต่ภาพรวม แล้วก็สำหรับทุกๆ status น่าจะเป็นราศีเดียวเลยมั้งในรอบเดือนนี้ที่ดีแบบ ไม่ไหวอ่ะดีไม่ไหวดีเกิน นะ ก็แสดงความยินดีด้วยนะคะ กับทุกๆคนเลยฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กด subscribe ไปด้วยนะคะ ฝากติดตาม channel ด้วยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ